ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันต้องการใช้เวลาส่งท้ายปีเก่ากลางใจเมืองที่ถนนหนทางเต็มไปด้วยผู้คน ใช่ไหมล่ะ อยู่บ้านเฉยๆก็ได้นี่เนาะ เราไม่ได้ออกไปเที่ยวด้วยกันมานานแล้ว เพราะงั้นฉันดีใจจริงๆที่เราจะได้ส่งท้ายปีเก่าด้วยกันน่ะ เหมือนกันเลย เธอเป็นอะไรไปเหรอหัวเราะคิกคักทั้งคืนเชียวนะ <laughs> เป็นเพราะผู้อำนวยการสุดหล่อตามหาเธอทั้งคืนงั้นเหรอ มันก็แค่ก่อนที่ชีหยานจะจากไป เขาถามฉันว่าทำไมฉันไม่บอกเขาก่อนหน้านี้ว่าจะมีเพื่อนมาเยี่ยมในช่วงปีใหม่นี้ ยังมีความหวังก็ยังมีความหวังนะสิเขาเราอยากจะใช้มันกับเธอไงล่ะ แต่แล้วฉันก็ไปทำลายแผนของเขาซะงั้น อะไรกันเนี่ย <laughs> ฉันคิดว่าเขาอยากจะใช้มันกับฉันด้วยเหมือนกัน รีบออกไปจากที่นี่ซะนะ ในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย เธอต้องรักษาความได้เปรียบเอาไว้ เมื่อเขาเกือบจะเสียสติเพราะเธอ ถึงตอนนั้นเธอควรจะทิ้งเขาไปซะ เขาแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้เลยล่ะ เออ มันเป็นเรื่องจริงที่ฉันไม่ได้กวนใจเขามาสักพักแล้ว ครั้งสุดท้ายที่ฉันส่งข้อความหาเขาเมื่อก่อนที่เขาจะไปอเมริกา ฉันจะลองดูนะ สุกี้หม้อสุดท้ายของปีกับเพื่อนสาวของฉัน สามชั่วโมงต่อมา เขาไม่ชอบมันด้วยซ้ำ สิ่งนี้ไม่ได้ผลกับเขาเลย การนับถอยหลังกำลังจะเริ่มต้นล่ะ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สุขสันต์วันปีใหม่ กลุ่มแชทกำลังจะบ้าคลั่งล่ะ ชีหยัน สุขสันต์วันปีใหม่ เขาส่งข้อความถึงฉัน โอ้โห เขาบอกอะไรเธอบ้างเหรอ เขาก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งแหละนะ
สุขสันต์วันปีใหม่
นี่คือข้อความจำนวนมากแล้วใช่ไหมคะ ทำไมเขาไม่ตอบสนองอะไรเลย เดาว่าถึงตาฉันแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบทความของคุณ แม้ว่ามันจะเป็นเพียงสามคำ แต่ก็มีความหมายมากกว่าใครๆ ตอนนี้ฉันกำลังวิตกกังวลมาก ฉันประหม่ามากเลยค่ะ ฉันไม่รู้ว่าจะตอบรับข้อความสามคำจากผู้อำนวยการฉียังไง
คุณเบื่อหรือว่าอะไร ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่กับเพื่อนหรือไง ทำไมคุณถึงส่งข้อความหาฉันบ่อยขนาดนี้
โอ้โห เขาบอกเป็นไงล่ะ ว่าฉันขโมยเธอไปจากเขา หยุดเลย จบการสนทนาตรงนั้นแหละ อย่าให้เขาคิดว่าเธอง่ายนะ เข้าใจไหม ฉันจะจบมันยังไงล่ะ ก็หาข้อแก้ตัวสิ บอกว่าเธออยากไปนอน เที่ยงคืนวันปีใหม่ เราทุกคนต่างเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้น ใครจะเชื่อกันล่ะ ใครจะสนล่ะว่าเขาจะเชื่อหรือไม่ ฉันจะไปอาบน้ำก่อนนะ แล้วคุยกันทีหลัง ได้สิ เดาว่าฉันคงจะแต่งอะไรบางอย่างขึ้นมา ถ้าฉันบอกว่าถึงเวลานอนแล้วล่ะคะ สุยเธอช่วยชงช็อกโกแลตร้อนให้ฉันสักแก้วได้ไหม ฉันอยากจะดื่มมันมานานแล้วน่ะ แน่นอน เดี๋ยวนะ ฉันไม่ได้พิมพ์ไว้เหรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันเข้านอนแล้ว ถึงเวลานอนแล้ว ด้วยกันน่ะ ไม่นะ บอกก่อนว่าเขายังไม่ได้อ่านมัน ฉันไม่ได้ตั้งใจจะพิมพ์แบบนั้นนะคะ อย่าเข้าใจผิด มันสายเกินไปแล้วที่จะลบมัน
เข้าใจผิดอะไร
ไม่มีอะไร
อะไรนะ อธิบายให้ชัดเจนกว่านี้หน่อย
ทำไมเขาถึงตอบกลับเร็วขนาดนี้ ในเวลาแบบนี้นะ ฉันรู้ว่าฉันมีผิวหนังที่หนา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันชอบพูดทะลึ่งนะ ฉันควรจะปิดปากเงียบไว้ ทำไมฉันต้องทำให้มันแปลกด้วย
เร็วเข้า รีบบอกมาเถอะ
ชีหยานทำแบบนี้อย่างตั้งใจ
ไม่อย่างนั้นฉันจะนอนแล้ว
เออ ฉันบอกไปแล้วว่าไม่มีอะไร ฉันไม่ได้ตั้งใจจะสื่ออะไรนะคะ ฉันแค่ต้องการให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้เข้าใจผิดไป โหน่ารำคาญมาก มันเป็นเพียงความเข้าใจผิดด้วยบุคลิกของเขา ฉันมั่นใจว่าเขาคงลืมมันไปแล้ว ดีมาก แค่ลืมไปเลยว่าคุณเห็นมัน เร็วเข้า แล้วก็ลืมมันไปซะ